สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้น้องต้นกล้าก็สิมาฟันหัวปวกให้ปลาดุกน้อยกินเนาะค่ะเนาะ ปลาดุกก็ได้ประมาณสิบแปดมื้อนี่แหละค่ะ ซ้ำสิบเจ็ดมื้อแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์แล้วเนาะค่ะเนาะ อ้ายกับน้องเพิ่นได้พากันขึ้นไปหาหัวปวก มาให้ปลาดุกกิน ของมักของเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปลาดุกมักมักปวก เพิ่นว่าเอาปวกให้กินใหญ่เร็วพ่อแม่พี่น้อง หามาให้กินเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อผู้ใดเลี้ยงปลาดุกก็ได้ ปลานิ่นปลาดุกก็กินเบิดละ อยู่ที่คลองใส่ไก่นะคะเนาะ มาเบิดบ่ละกานี่
เบิดอยู่ดอก
แม่นบ่ บัดยามหว่านหัวอาหารคืออั่นได้หว่านไปจนว่าสุด ก็ยังกินจนว่าสุดอยู่ ฝนตกแหมพ่อแม่พี่น้องตกตั้งแต่เมื่อคืนเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าพายุเข้า บ้านพ่อแม่พี่น้องตกบ่ค่ะ อยู่ทางบ้านโพคือตกคักแท้ แต่ว่าก็บ่ตกแห้งเนาะค่ะเนาะตกพอลิ่นๆเนาะค่ะ แต่เมื่อคืนพุดค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งมืดมาอีกแล้ว มืดมาอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ เคาะลงให้เบิดน้ำไหม้มันนั่น กัดอีหยังมุนเบิดปวก แม่บ้านสิพาไปเบิ่งใกล้ๆพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องเห็นโตปลาบ่ ก็บ่ทันได้ใหญ่เนาะค่ะเนาะเวลาเพิ่นใหญ่พุ่นยังค่อยสิเห็นคัก มันก็ได้สิบกว่ามื้อหนึ่ง ตอนใหญ่แล้วแม่บ้านสิพามาถ่ายให้เบิ่งก็สิสวดสาดสวดสาดเนาะค่ะเนาะ
งามบ่ยาย
เอาผักบุ้งคือแผ่ไว้แท้เนาะ
ผักบุ้งเนาะ
เห็นควายบ่ล่ะกะ
นี่มันเล่น แล้วปวด
มืดมาอีกแล้วสิตกอีกแล้ว ต้นหมากเหมาเฮาสิได้กินหน่วยอีหลีเดะเนาะกะ ใหญ่ล่ะ บ่ได้เอาปุ๋ยใส่ให้จักเที่ย ทันได้เบิดติ เออกินลงโลด เคาะลงให้หมดอยู่หั่น
มึงมาลงเหรอมึง
รินมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องฝนก็ได้ สั่นละเนาะจ้าเนาะมื้อนี้พวกเฮากันน้องต้นกล้าก็ได้เอาหัวปวกมาฟันให้ปลาเด้อค่ะเด้อพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนา กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะที่มาเป็นกำลังแรงใจพวกเฮาตลอดมาเนาะค่ะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แม่บ้านก็สิได้กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
นะครับ